สวัสดีค่ะ ชื่อโมล่าโมลีดีนะคะ เป็น VTuber ปลาพระอาทิตย์อายุ 902 ปีค่ะ มาจากช่อง Sunfish Channel นะ ช่องโมล่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพูดคุยทั่วไป อยากให้ทุกคนชอบปลาพระอาทิตย์ ที่อยู่ใต้ทะเลลึก มาก ๆ เลยค่ะ มีวาดรูปด้วย ระบายแล้วระบายต่อระบายให้สุด แล้วก็โมล่าเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่ ฉลาดมาก ๆ เลยด้วย
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดี ๆ นะ
แล้วก็น่ารักมาก <laughs> โมล่านะคะร้องเพลงเก่งมากเลยนะโมล่ามีเพลงอยากให้ทุกคนฟังด้วย พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะ แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย กากอยมาลังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด เพราะว่าน้ำไม่เป็นอ่ะ กากอยยิ้มหัวล้อสาใจ เจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจ ไล่คาบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปาชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยเมื่อยิ้มยินดี
คุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วย กากอยยังรังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยยังอยู่กลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้องตะโกนโอ้ยเย่ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้ <laughs> คาบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน ฮะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบนะโมล่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sunfish Channel ด้วยนะคะโมล่ารอเจอทุกคนอยู่นะ บ๊ายบาย <laughs>